ไปแล้วบอลูกค้าเซลเอพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่ทางไหนกัน
เขากั้นครับ
เขากันบ่เอ้าคือเปล่ายางเมื่อเนี่ยติดอีหยัง
ออกบ่ได้
เป็นหยังติดออกมาได้
ประวัติผ่อน
ฮะ
บ่มีประวัติผ่อน
บ่มีประวัติพร
เออ
ถ้าบ่มีประวัติต้องใส่เงินดาว
บ่ต้องเงินเดือนบ่ฮอด
อ๋อเงินเดือนบ่ฮอดรายได้บ่ฮอดอ๋อรายได้จักบาทครับนี่
เออ หมื่นหน่อยๆ
หมื่นน้อยๆเอารถหยังสิเอารถหยัง
โอ้ยอยากได้อันเนี้ยหนึ่งจุดเก้าผ่อนห้าหกพันเนี่ย
อ๋อเอาผู้ใดซื้อบักลาบ่ซื้อหัวแต่เฮ็ดงานมาใหม่
เฮ็ดสองปีแล้ว
ได้ สองปีแล้ว
เออ
โอ้เฮ็ดจังไดแก้ได้ที่นี่
ให้ไปผ่อนโทรศัพท์โทรศัพท์ก่อน
อ๋อไป
จัก ห้าหกเดือนก่อน
อ่าหาหกเดือนจังสิได้ผ่อนได้
แม่น
เออ
กินข้าวกินปลามายัง
กินแล้ว
กินแล้วบ่เอาข้าวกลับบ่
<laughs> บ่บ่เป็นหยังดอก
เออ ซื้อบ่ได้ก็เอาข้าวกลับจะกองก่อนข่อยก็สิได้ดีใจเนาะข่อยสิบ่บ่เสียใจ
เออ
ลูกค้าแล่นมาเติมน้ำหมอกน้ำมันมาไกลเออขี่รถเครื่องมาต้อง สามสี่ คันเอา
โอ้ย เอฟ ซี ตัวนี้เบิ่งมาเป็น
เอฟซี เอาแจกสอยแม่ก่อนเอาเหลือสองสอยในให้ลูกผู้หนึ่งให้เจ้าผู้หนึ่ง
แจก
เออ
เออสอยท่องท่องกำลังขึ้น
เออ
เออ
กันได้เว้า
เออท่องขึ้นได้บาทละหาหาหมื่น
เออ
ให้ลูกสาวน้ำนั่นนี่คนละเศษอ้าวเออแจกกันไปนะเอาพ่อเอาโชคไปมันมาต้องจัดแล้วไฟแนนซ์
เออ
มือสิบหกนี่ซื้อเงินสด
โสดโลด
สิบเจ็ดซื้อเงินสด
เออ
อาบักลาโอ้ยโทษโทษอ้าว
เออ
สิบเจ็ดซื้อเงินสดนะ
ว่าหันถือบักหลายหนึงเห็นโพสอยู่
เออ ถูกมาหลายหรอก
เออ
ยี่สิบกว่าใบหนึ่ง
พูน
ซื้อจักใบ
ฮะ
ซื้อแบบจักใบ
ซื้อประมาณสามร้อยใบ
<laughs>
ซื้อซื้อซื้อไปแสนหนึ่ง
เออ
เออถูกมาสามหมื่น
เห็นเห็นเสีย
เออ
ได้
บิ๊ก
เฮ็ดบุญ
กำไร
เฮ็ดบุญไปอีก
เออ
หมด
เห็นเสี่ยบิ๊กแจกลูกน้องเลย
เออ อ่าแจกแจกนี่ครับนี่ก็เอาไว้แจกลูกค้ามาหมดแล้วนี่นี่ละผู้ที่ได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อ
เออ
จัดไปเนี่ยบ่ได้บ่ไปหยังเดี๋ยวสิบเจ็ดมาซื้อเงินสดเด้อลูกเด้อนะครับผมขอบคุณเด้อขอบคุณครับ
ไปหาแนวผ่อนก่อน
เออ
ขอบคุณนะขอโทษที่เด้อมันเป็นเงื่อนไขธนาคาร
ครับ
นะครับเข้าใจกันเนาะแม่เนาะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆครับนะครับมาช่วงนี้เงื่อนไขธนาคารก็เป็นไปยากนิดนึงครับถ้าสมมติว่าเฮาอ่าบ่มีเครดิตบ่มีเครดิตถามว่าซื้อได้บ่ซื้อได้นะครับผมก็ต้องมาเบิ่งว่าลูกค้าเฮ็ดอาชีพแบบใดสมมติว่าเป็นพนักงานสลีปเลยรับเงินผ่านบัญชีนะครับผมไปได้ทุกธนาคารไม่มีเครดิตก็ซื้อได้อันนี้อาจจะใส่เงินดาวเล็กน้อย ห้าพัน หมื่นหนึ่งแต่ถ้าเป็นพนักงานคือกันนะครับพนักงานต้องแยกออกเป็นพนักงานคือกันแต่ว่ารับเงินสดนะครับบ่ได้รับเงินผ่านบัญชีหรือว่าเงินโอนอัตโนมัตินะครับมีหนังสือใบรับรองเงินเดือนนะครับอันนี้เขาเอิ่นว่ารับเงินสดธนาคารกับค่อนข้างสิยากนะครับต้องไปถามหาประกอบประกันสังคมอีหยังอีกหลายอย่างถ้ามีกับพ่อพิจารณาไปได้นะครับอาจจะโดนปรับดาวมาจากหมื่นหมื่นหนึ่งก็สิเป็นสองหมื่นสามหมื่นนะครับบางคนก็ห้าหมื่นถ้าเฮามีเงินดาวถามว่าซื้อได้บ่ซื้อได้แต่ในกรณีนี้ของลูกค้านะครับผมบ่เข้าเงื่อนไขธนาคารตรงที่มันบ่มีประกันสังคมนะครับผม รับเงินสดรับเงินสดเป็นพนักงานก็จริง แต่ว่ารับเงินสดแล้วก็ไม่มีประกันสังคม เขาเลยตีเป็นรับเงินสดนะครับพี่น้องครับกะเลยจัดไฟแนนซ์มาได้ต้องมีเครดิตเท่านั้นนะครับผมก็ต้องไปผ่อนสินเชื่อนะครับผ่อนพวกสมัครบัตรเครดิตก่อนก็ได้ หรือว่าขอพวกอีออนผ่อนโทรศัพท์กับทรูมันนี่ผ่อนโทรศัพท์กับกับเจมาร์ทนะครับประมาณเนี่ยผ่อนสักหกเดือนหรือว่าหนึ่งปีนะครับผมอดไว้นะครับหรือง่ายๆเลย สองวิธีนะครับใช้เงินดาวเยอะนะครับผมสองซื้อเงินสดนะครับผมมามาเอาเลขน้ำเสี่ยยะไปไปซื้อเงินสดเลยพี่น้องครับนู้นลูกค้ามาขี่มอเตอร์ไซค์กันมา มาสองสองคันพ่อคันหนึ่งแม่คันหนึ่งคู่กันมานะครับแลมาจากเขาฉกรรจ์จากเขาฉกรรจ์มาเต้นเสี่ยยะนี่ก็ประมาณสามสิบโลโอ้ขอบคุณนับถือน้ำใจลูกค้าแห้งนะครับผมก็ขอโทษลูกค้าไปนะครับผมเพราะว่าเป็นเงื่อนไขของธนาคารก่อนที่ลูกค้าสิแลนเข้ามาหากันพี่น้องนะครับโทรเข้ามาสอบถามก่อนนะครับจังสิได้บ่ต้องเสียเวลามานะครับพี่น้องอันใดซื้อได้เฮาซวยอันใดซื้อบ่ได้ติดหม่องใดเฮาสิพยายามช่วยเต็มที่นะครับเฮาเกรงใจลูกค้าลูกค้าตั้งใจมาแล้วแต่เฮาบ่สามารถขายให้ได้นะครับผมเพราะว่าลูกค้า อ่ามันบ่เป็นไปตามเงื่อนไขธนาคารเฮาต้องขอโทษอีหลีนะครับสุดท้ายนี่ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่เข้ามามาหากันฮอดหน้าโชว์รูมมื้อนี้เสี่ยยะไปก่อนขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อสวัสดีครับ